สองร้อยเก้าสิบสองเยนครับผม
อืม แป๊บ อือฮึสองร้อยเก้าสิบสองใช่ไหมอืม มอง มองเหรอ
อืม จะเล่นแบบนี้งั้นเหรอ
นี่แน่
อะเจอเฮีย อืม ได้เลยตะลุง อืม นี่แหละเป็นไง
อืม นี่
อืม อย่างนี้เหรอ นี่ไงอ่ะ
อืม นี่นะ
ได้เลยลุง อืม นี่ไง
อืม
อืม อืม นี่ไง
โอ้ โอ้โห มันคิดได้ยังไงวะเนี่ย
เงิบเลยสิลุง เป็นไงล่ะ
เออ
ว่าไงจะต่อไหมลุง
หนึ่งนะแป๊บหนึ่งอืมนี่นะ
รออยู่นะรออยู่ อืม นี่ไง ผมไม่รู้ไม่ชี้ใดๆทั้งสิ้น
นี่ ไม่ไม่คิดจะช่วยกันหน่อยหรือไง
เอาไงลุง รออยู่นะ
เอ้ย
จะเล่นไหม
เด็กนี่
เดี๋ยวหมดกะแล้วเล่นไม่จบตานะ รีบหน่อยสิลุง รออยู่นะ
เอ้ย
ตาลุงแล้วนะ
นี่แน่ แดกแม่งเลยโอ้นี่เป็นไงล่ะ
อ่า <laughs> เล่นอย่างนี้เหรอ อ่ะ นี่ล่ะเป็นไง
โอ้ยบัดจบบัดซบจริงๆเลย เฮ้ยยังจะคงสู้อยู่ต่อไปยันตัวใจขาดดิ้นเนอะนี่นะ
ตามนั้นเลยครับลุงครับ อืม นี่ไงเป็นไงล่ะ อืม นี่อ่ะ แดกแม่งเลย
โอ้ยตายเถอะนี่ไปฝึกมาจากไหนวะเนี่ย
แถวๆหลังวัดนี่แหละครับลุงครับ
โอ้โหเก่งซะเหลือเกินนะพ่อหนุ่มเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เอาไงลุงจะเล่นต่อไหม ตาลุงแล้วนะ อืม นี่ไง
ยังไม่จบอืมมาสิ
อืม นี่ไง แดกแม่งเลย
โอ้ยทำไมมันเก่งแบบนี้วะเน
หลวงีพ่อสอนมาดีครับผม
่ยโอ้ย เฮ้ย อืมแล้วนี่เราจะเป็นยังไง
อืม ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ เล่นแบบนี้ใช่ไหม อืม นี่ล่ะเป็นไง
ยังไงยังไงยังไง นี่พวดเลย ปวดหัวทรมานโอ้
เป็นไงล่ะลุง ฮะจะต่อไหม
พอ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 เลิกดีกว่าพอเลยพอโอ้ย
พอหรือยัง หืม เอาอีกไหม
ขอบคุณมากครับ
รู้ตัวนี่ อืม มา
โอ้ยท่านอาจารย์ สบู่สองก้อน ให้ตายเถอะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ